ครับสวัสดีครับกรีนฟาร์มนะครับวันนี้จะนำเสนอการปลูกต้นมะยมนะครับ อ่าเป็นต้นไม้อ่าที่เป็นชื่อมงคลนะครับก็คือ อ่ามะยมนะครับ มะยมก็ส่วนมากการปลูกต้นมะยมนะครับก็ นิยมปลูกไว้ พื้นที่หน้าบ้านนะครับ พื้นที่หน้าบ้าน เพราะเหตุใดถึงปลูกไว้พื้นที่หน้าบ้านนะครับ ก็ ต้นมะยมก็ เป็นชื่อ ตามมงคลอยู่แล้วนะครับก็คือ คล้องกับเรื่องของการนิยมชมชอบนะครับการนิยมชมชอบ เพราะฉะนั้น การปลูกต้นมะยม ไว้หน้าบ้านนะครับก็ถือว่า ถ้าเป็นบ้านที่ ทำมาค้าขายนะครับ หรือติดต่อเรื่องของธุรกิจการงานอะไรต่างๆนะครับก็จะ มีคนนิยมชมชอบนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่โบราณนะครับ แล้วก็ มะยมนะครับ จริงๆแล้วสามารถทานได้ทั้งใบแล้วก็ ทั้งผลนะครับ ผลก็ มีวิตามินซีสูงนะครับ ส่วนมาก ก็เราก็จะเห็นเรื่องของการนำไป ทำเป็นมะยมดองนะครับทำเป็นมะยมดอง ก็มีขายทั่วไปนะครับ การ ออกผลของมะยมนะครับก็ มีการออกผลเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นจะทานครั้งเดียวไม่ได้ส่วนมากก็จะ เก็บมาแล้วก็ทำเป็นมะยมดองนะครับ วิธีปลูกก็ไม่ยากนะครับ ก็ หาพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ที่ที่เหมาะสมนะครับไม่กีดขวางทางเข้าออกนะครับแล้วก็ ไม่กีดขวางทางสัญจรอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ขุดหลุมให้กว้างๆนะครับ ต้นมะยมก็ ถ้า ต้องการที่จะ ปลูกให้ได้ผลไวนะครับก็สามารถไปซื้อตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ต้นหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะครับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท อันนี้ผมซื้อมาก็ต้นละยี่สิบห้าบาทนะครับต้นละยี่สิบห้าบาท ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะครับปลูกง่ายๆครับ ครับขอบคุณมากครับ